โอกาสทางธุรกิจที่น่าลงทุนกำลังรอคุณอยู่กับน้ำพุพลาซ่ามหาชัย ศูนย์การค้าแห่งแรกประจำจังหวัด เปิดบริการนานกว่า ยี่สิบ ปี บนทำเลที่ดีที่สุดใจกลางตลาดมหาชัย น้ำพุพลาซ่า ศูนย์การค้าที่มีพื้นที่กว่า หกพัน ตารางเมตร ตั้งอยู่ใจกลางเมืองมหาชัย ทำเลการค้าที่มีศักยภาพมากที่สุด ทำเลที่เป็นชุมชนที่หนาแน่นที่สุดของมหาชัย ทำเลที่เป็นชุมชนค้าขายหลากหลายอาชีพ และมีกำลังซื้อมหาศาล ทำเลที่มีรถสัญจรไปมากกว่า สามหมื่นห้าพัน คันต่อวัน ทำเลที่ใกล้ศูนย์ราชการมากที่สุดแค่ ยี่สิบ เมตรเท่านั้น ทำเลที่มีโรงเรียนมากมายกว่า สิบ โรงเรียนในรัศมี หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ทำเลที่มีธนาคารรอบๆกว่า แปด แห่ง ยอดหมุนเวียนมาใช้บริการมากกว่า สี่พัน คนต่อวัน และยังเป็นทำเลของศูนย์รวมรถตู้ รถโดยสารและรถสองแถวทุกสาย รวมแล้วมีอัตราหมุนเวียนประชากรมากกว่า สามแสน คนต่อวัน น้ำพุพลาซ่า ตอกย้ำความเป็นศูนย์การค้าที่น่าลงทุนที่สุดในเมืองมหาชัย ด้วยน้ำพุพลาซ่าโฉมใหม่ที่ดูทันสมัยมากขึ้น ภายใต้แนวคิดที่ตอบสนองทุกความต้องการของชุมชน ด้วยร้านค้าพันธมิตรต่างๆ มากกว่า สองร้อย ร้านค้า อาทิ เค เอฟ ซี True ดี แท็ก นอกจากนี้ยังมีร้านค้าประเภทอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าแฟชั่น ซูเปอร์มาร์เก็ต และอื่นๆอีกมากมาย ที่ธุรกิจเติบโตอย่างต่อเนื่อง ควบคู่กับห้างเรามานานกว่า สิบ ปี น้ำพุพลาซ่าโฉมใหม่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เราออกแบบอาคารตามความต้องการของคนรุ่นใหม่ แน่นอนว่างานดีไซน์ของเราจะเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของเมืองมหาชัย และจากความต้องการของคนรุ่นใหม่ ทำให้เรามีพันธมิตรใหม่มาเข้าร่วมอีกมากมาย อาทิ วัตสันส์ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มาริโอแลนด์ เอ ไอ เอส Buddy มิสเตอร์โดนัท กาแฟอเมซอน อย่าช้ากำลังซื้อมหาศาลกำลังรอคุณอยู่ที่น้ำพุพลาซ่าโฉมใหม่ ใจกลางเมือง โอกาสดีๆ ไม่เคยคอยใคร สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อ Facebook น้ำพุพลาซ่า Instagram น้ำพุ underscore พลาซ่า น้ำพุพลาซ่า โอกาสทางธุรกิจที่คุณพลาดไม่ได้